OKR นะครับเป็นทั้งแนวคิดแล้วก็เป็นเครื่องมือ ที่จะ ขับเคลื่อนองค์กรเชิงยุทธศาสตร์ เป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้แผนยุทธศาสตร์เนี่ยมาใช้ในการที่จะบริหารจัดการแล้วก็ขับเคลื่อนให้ได้ตามเป้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่มีการเข้าแล้วเนี่ยมันยังมีการวางกรอบ รูปแบบที่ทำให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ก็เป็นเครื่องมืออันหนึ่ง ที่มีการนิยมใช้ค่อนข้างได้เยอะโดยเฉพาะในภาคธุรกิจใช่ไหม แล้วก็มันมีคุณสมบัติที่บอกว่าใน องค์กรบางประเภทจะประสบความสำเร็จนะถ้าใช้อย่างถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจคอนเซ็ปต์ทำด้วยคอนเซ็ปต์ของ OKR นะว่า OKR เนี่ยมีคอนเซ็ปต์อย่างไร แล้วก็จะนำมาใช้อย่างไร เพราะถ้าไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์เนี่ยการนำมาใช้เนี่ยมันจะใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพหรือไม่ได้ผล หรือบางทีอาจจะไม่เหมาะกับบริบทของแต่ละองค์กรเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จสูงนะงั้นเริ่มแรกเริ่มต้นถ้าสมมติว่าจะเอามาใช้จริงๆต้องเข้าใจให้ลึกซึ้งก่อนแล้วก็ทบทวนก่อน